หลานลี่ เรียกฉันมาด่วนแบบนี้มีเรื่องอะไรกันเหรอ มาแล้วเหรอครับ หืม เอ่อ ทำไมสีหน้าดูแย่จัง คุณไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่เป็นไร หลายวันมาเนี่ยเปรียๆนิดหน่อยนะ ดูเหมือนคดีนั้นจะค่อนข้างวุ่นวายสินะครับ ต้องการให้ผมตรวจสุขภาพให้ไหมล่ะ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า นายมีเรื่องอะไรถึงได้เรียกฉันมาล่ะ อ๋ออ๋อคือว่าแบบนี้นะครับ ผมทำการวิเคราะห์ตัวอย่างของยาต้องห้ามที่คุณนำมาให้ผมครั้งก่อนเสร็จแล้วนะ ดีจริงๆ เป็นไงบ้างล่ะ ผมได้พยายามทดลองกับสิ่งมีชีวิตแล้ว ยานี้มีผลในการเสริมสร้างการทำงานของร่างกาย แต่ผลข้างเคียงมันก็คือจะทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง สุดท้ายร่างกายจะไม่สามารถแบกรับภาระการเสริมสร้างร่างกายได้ และอวัยวะภายในจะเริ่มแหลกเป็นชิ้นๆ แวมไพร์สามารถอยู่ได้นานหน่อย เพราะพวกเขาเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการรักษาตัวเองที่เหนือกว่า แต่ผมเดาว่าผลลัพธ์สุดท้ายน่าจะเหมือนกัน หรือก็คือถึงแม้วิวจะไม่ถูกอี้ฆ่าตาย สุดท้ายแล้วก็จะตายเพราะยาต้องห้ามชนิดนี้สินะ ถ้ากองทัพต่างพากันใช้ยานี้เพื่อเพิ่มกำลังรบ ก็เท่ากับฆ่าตัวตาย แต่ตัวยาที่คุณให้ผมมาหลังจากที่มีชีวิตต้องตายจะมีสารตกค้างหลงเหลืออยู่ ซึ่งต่างจากสถานการณ์ของพวกสวมหน้ากากครั้งก่อน ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่ากลุ่มคนสวมหน้ากากกินยาอะไรเข้าไปหรือใช้ยาอะไร ผมมีข้อสันนิษฐานที่ออกจะดูโอ้อวดสักหน่อย คุณอยากจะฟังไหม ว่ามาสิครับ สมมติว่าองค์กรใต้ดินใช้ยา งั้นยาที่พวกเขาใช้กันจะต้องเป็นยาตัวใหม่ที่รับการปรับปรุง เพื่อให้แน่ใจว่าศพจะไม่มีสารตกค้างจากยา ทางสภาจึงไม่สามารถใช้การคำนวณผกผันทางเภสัชวิทยาในการไขความลับของอาวุธลับของพวกมันได้ ช่างเป็นข้อสันนิษฐานที่น่ากลัวจริงๆนะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงไม่ใช่หรอครับ ฉันจะรายงานสมมติฐานกับเบื้องบนนะ แต่ฉันยังมีข้อสงสัย พวกเขาได้ยามาจากไหนล่ะ เรื่องนี้มันพูดยากนะ อาจจะมีนักวิจัยที่ยอดเยี่ยมอย่างผมในหมู่พวกเขาก็ได้ หากเป็นแบบนั้นจริง มันคงเป็นปัญหาน่าดู ใช่ครับ นอกจากนี้ฆาตกรที่พวกคุณกำลังตามหากันในช่วงนี้ อาจเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่ใช้ยาที่คล้ายกันก็ได้ การสันนิษฐานของลาลี่ใช่ว่าจะไม่สมเหตุสมผล ใช่ ไม่ว่าจะเป็นคลับใต้ดินก่อนหน้านี้หรือการโจมตีของสัตว์ร้าย ฉันรู้สึกว่ามันเริ่มจะรับมือยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว คิดหาวิธีหยุดฆาตกรไม่ให้ก่ออาชญากรรมอีกจะดีกว่า ไม่งั้นจะตื่นตระหนกเหมือนครั้งที่แล้ว จริงสิ อี หืม นายเชื่อใจหลานลี่หรือเปล่า แม้ตอนนี้ฉันจะยังไม่แน่ใจ แต่ฉันหวังว่าเขาจะเป็นคนดี นั่นสินะ อันที่จริงเขาก็ช่วยพวกเรามามากมาย แต่ ถ้านายมีสิ่งที่ต้องการพิสูจน์ ฉันจะอยู่ข้างนายเอง เอ๊ะ <laughs> เข้าใจแล้ว เออ ซิน ผมกำลังจะไปหาคุณอยู่พอดี เมื่อครู่ฝ่าบาทซากโทรมาบอกให้คุณไปสถานที่ทูตตอนหนึ่งทุ่มครับ ก็ได้บอกไหมว่าเรื่องอะไร เออไม่ครับ ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง เข้าใจแล้ว บอกเขาไปว่าฉันจะไปเวลาตามนัดนะ ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว จากครั้งสุดท้ายที่ดื่มเลือดไป ร่างกายเริ่มอ่อนแรงแล้ว แต่อย่างน้อยต้องทนผ่านคืนนี้ไปให้ได้ พี่ซิน ซินมาแล้วเหรอ เอ๊ะผมไม่ได้มาสายใช่ไหมครับ <laughs> เออไม่เลยไม่เลย ทุกคนก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน ทุกคนเหรอ จะว่าไปแล้วสีหน้าของนายวันนี้ดูไม่ดีเลยนะ ไม่เป็นไรใช่ไหม ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ ผมสบายดี จริงสิครับ เรียกผมมากระทันหันแบบนี้ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าครับ รูปบาทซากอยากจะเดินเที่ยวตลาดกลางคืน ไม่ใช่สักน้อย ฉันเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้นายนะ อยู่ในห้องอาหารของสถานทูต วันนี้นายเป็นตัวเอกของงานเลยนะ มามามาเข้าไปข้างในกันเถอะ อืม เซอร์ไพรส์ ไม่เจอกันนานเลยนะ ซิน <laughs> เอ๊ะ ฉันเคยคิดว่านายอยู่ในสถานการณ์เดียวกับฉัน แต่หลังจากที่ได้ทำความเข้าใจ ฉันก็พบความจริงแล้วว่าพ่อของนายก็เฝ้ารอการกลับมาของนายมาโดยตลอด นายไม่เหมือนกับฉันนะ นายสามารถมีครอบครัวที่แท้จริงได้ นี่คือสิ่งที่ฉันทำได้เพียงฝัน แต่ทำให้เป็นจริงไม่ได้ มาเถอะ รีบคืนดีกับครอบครัวของนายดีกว่านะ โปรดอย่ามายุ่งกับเรื่องของคนอื่น เอ๊ะ เพราะคุณไม่มีสิทธินะ ฮะ พ่ออุตส่าห์มาพบแกด้วยตัวเอง แล้วแกมีสิทธิ์อะไรในการปฏิเสธคำสั่งในการกลับมาหาครอบครัว ฉันไม่ได้เป็นสมาชิกของตระกูลโนเวียมาตั้งนานละ และพ่อของนายก็เป็นคนลบชื่อออกไปเอง ลืมไปแล้วงั้นเหรอ <laughs> กล้าดียังไงพูดกับพี่แบบนี้ พ่อยังอยู่ตรงนี้นะ ฟุบ อย่ามาแตะตัวฉัน ขยักขยง พอได้แล้วไม่คิดว่าน่าอายหรือไง พ่อครับผมแค่ เสียนฉันรู้ว่าแกคงจะรู้สึกรำคาญแต่นานๆทีทุกคนจะมารวมตัวกันได้มาทานข้าวด้วยกันสักมื้อเถอะ ถ้ามีเรื่องอะไรก็ค่อยเปิดใจคุยกัน หายากจริงๆนั่นแหละ เพราะเมื่อก่อนผมทำได้แค่แอบหลบอยู่หลังประตูและมองดูครอบครัวของคุณกินข้าวด้วยกัน โต๊ะอาหารโต๊ะนั้น ไม่มีที่สำหรับผมเลย เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็อย่าพูดถึงอีกเลย คุณบอกเองว่าให้เปิดใจคุยกันไม่ใช่หรอครับถ้าไม่พูดถึงต้นเหตุแล้วจะคุยกันได้ยังไง ที่คุณอยากให้ผมกลับสู่ตระกูลคงจะเป็นเพราะพลังที่ตื่นขึ้นของผมจะช่วยเติมเต็มพลังของตระกูลได้สินะ เพื่อจุดประสงค์นั้นแล้วคุณก็เลยยอมลดตัวมาเชิญชวนผมยังไงล่ะ คุณคิดว่าแค่ทัศนคติของคุณที่มีต่อผมดีขึ้นเล็กน้อยและผมจะรู้สึกซาบซึ้งและตอบสนองต่อความคาดหวังของคุณสินะ พอได้ละ ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องจะเป็นเหมือนอย่างที่แกคิดอย่าประเมินตัวเองสูงนักเลย เด็กคนนี้ทำไมถึงได้พูดกับพ่อเขาแบบนี้ แม่เลี้ยง จะยังไงตระกูลโนเวนก็เลี้ยงดูเธอมาแต่เธอกลับไปเป็นบริวารของตระกูลอื่นแล้วทิ้งครอบครัวไปยังไม่ใยดี ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ต่างเป็นครอบครัวของเธอ ทำไมตระกูลของเราถึงได้กำเนิดคนอกตัญญูอย่างเธอมาได้กันนะ ครอบครัวเหรอ แล้วตอนที่ผมอยู่ในสภาพใกล้ตายนอนอยู่ในโรงพยาบาล ครอบครัวยังพวกคุณไปมุดหัวอยู่ที่ไหนกันหมดล่ะ พวกเราไม่มีอะไรต้องคุยกันละ ให้ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้คิดว่าผมตายไปแล้วเถอะครับ งั้นขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทานอาหารนะคะ ซิน ซินเดี๋ยวก่อนสิ โกรธเหรอ สนุกมากไหมครับปั่นหัวคนอื่นแบบนี้ อย่าดุนักสิฉันก็แค่อยากจะทำเพื่อนนายบ้างนะ ในความคิดของผมคุณแค่ต้องการค้นหาตัวตนของตัวเองโดยการลอกเลียนคนที่มีปัญหาคล้ายกับคุณ หมายความว่าไง คุณเห็นผมเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์ของคุณก็เท่านั้น มองดูผมเสียการควบคุม มองดูผมปฏิเสธและดูถูกครอบครัวตัวเอง แบบนั้นคุณจะได้มีเหตุผลที่จะเชื่อต่อไปว่าคุณเป็นคนละทิ้งตระกูล ไม่ใช่ตระกูลเป็นคนขับไล่คุณ ฉันยอมรับว่าฉันทำไปโดยประมาทแต่นายจะพูดแบบนั้นกับฉันไม่ได้นะ ไม่ต้องห่วง พรุ่งนี้ผมจะส่งองครักษ์คนใหม่มาให้คุณ และผมจะรายงานเรื่องที่ตัวผมหยาบคายกับคุณต่อทางสภาด้วยตัวเอง ราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวสิ ในเมื่อนายพูดถึงขนาดนี้แล้ว ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ สถานการณ์เมื่อกี้ถือเป็นข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดแล้วไม่ใช่เหรอ ว่านายเองก็เป็นเหมือนกับฉัน ที่ไม่สามารถให้อภัยคนเห็นแก่ตัวและสกปรกอย่างคนพวกนั้นได้ ไม่ใช่ว่าแค่นายหาคนที่สามารถเรียกว่าพี่น้องได้แล้ว จะสามารถเปลี่ยนแปลงความจริงเหล่านี้ได้ นายเองก็เหมือนกับฉัน เราควรจะอยู่ด้วยกัน <sighs> กล้าหักหน้ากันอย่างไม่ใยดีเลยงั้นเหรอ แบบนี้มีแต่ทำให้ฉันอยากได้นายมากขึ้นนะ ซิน พี่ซิน เอ๊ะ ฝ่าบาทพี่ล่ะคะ เธอมาพอดีเลย ซินขึ้นรถกลับไปแล้วล่ะ เออ ไม่ทราบว่าพี่เขาไปทางไหนล่ะคะ อืม ทางที่ถูกต้องคือทางนี้ ทางนั้นน่ะ คุณหนูไอ เป็นผู้หญิงอย่าออกไปไหนตอนกลางคืนคนเดียวสิ ฉันจะรีบกลับมานะคะ ไม่อยากเชื่อว่าเธอจะตามไปโดยไม่ลังเล <laughs> ช่างเถอะ ยังไงเราก็ไม่ชอบขี้หน้ายายนี่อยู่แล้ว ก๊อกก๊อก หืม เออพี่ซิน พี่วิ่งมาเหรอครับ ดึกขนาดนี้แล้วพี่มีธุระอะไร เอ๊ะเอ๊ะ อะฮะ มันมันมันมีอะไรเหรอครับ พี่พี่ซินไม่เป็นอะไรนะครับ ขอโทษนะ เอ๊ะ โอ๊ยเออเจ็บเจ็บจัง เออ